อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับวันนี้เจอกับ Aduenan Vtg นะครับ วันนี้มารีวิวขนมนะครับ ขนมมาเลนะครับ ขนมชื่อขนม Apollo นะครับ เป็นขนมไส้ไส้ช็อกโกแลตนะครับขนมนี้อร่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับสีแดงๆซองสีแดงๆนะครับ นี่นะครับขนมซองสีแดงๆนะครับ เอกลักษณ์ของมาเลเลยนะครับซองสีแดงๆนะครับ คนจีนก็เอาเอาไปเป็นของขวัญได้นะครับเพราะมันเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับ หนึ่งห่อใหญ่มันก็จะมีสี่สี่แพ็คนะครับ นี่นะครับขนมนี้อร่อยมากนะครับ ขนม Apollo มีตราฮาลาลด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียน Made in Malaysia นะครับ ขนมนี้อร่อยมากเลยนะครับนี่ เนื้อขนมข้างในนะครับมันจะเป็นแท่งอย่างนี้นะครับเราแกะออกแล้วก็มันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ขนมมันก็เป็นช็อกโกแลตด้านในนะครับ มันเป็นแท่งนะครับ แล้วก็ เคลือบด้วยช็อกโกแลตอร่อยมากเลยนะครับ กินกับชานมตอนเช้าๆก็อร่อยนะครับนี่นะครับ หนึ่งห่อหนึ่งห่อใหญ่นะครับมันก็มีสี่แพ็คนะครับ หนึ่งแพ็คมันก็มี สิบสองลูกนะครับมันก็ อัดๆเข้าไปนะครับ เออ นี่นะครับ หนึ่งห่อใหญ่นะครับแค่นี้นะครับ ก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงครับกินได้นะครับ นี่นะครับ
ตา
นี่นะครับ หนึ่งแพ็คใหญ่นะครับผมจะลองแกะดูนะครับ แกะดูให้ดูกับตานะครับ นี่ครับหนึ่งหนึ่ง สอง สามสี่ สี่ห่อนะครับ หนึ่งแพ็คใหญ่นะครับ
นัวยัน
นี่นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับ
ติง นัวติง
รีวิวรีวิวขนมอร่อยอร่อยของมาเลนะครับ นี่นะครับขนม Apollo นะครับ Apollo มาเลเซียนะครับ เป็นขนมช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตด้านในนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับลักษณะขนมนะครับ เป็นแพ็คแพ็คแพ็คสี่แพ็คเลยนะครับ อ่านี่ลูกแกะเอามากินแล้วผมกำลังรีวิวแกก็แกะเอามากินแล้ว ดู ชอบนะครับ อ่าดูว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ดู ดูนะครับมีคนกินอยู่พลางๆนะครับ นี่นะครับ เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อ่ามันเป็นหกแท่งนะครับ ในหนึ่งหนึ่งแพ็คนะครับมันก็มีสิบสอง สิบสองแท่งนะครับสิบสอง น้องห่อใหญ่มันก็มี สี่แพ็คนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ นี่นะครับ ขนมนี้แสนอร่อยนะครับกินกับชานมตอนเช้าๆนะครับกินกับกาแฟตอนเช้าๆนะครับโอ้อร่อยมากไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่เออ เมื่อกี้หมดหมดอีกหมดหนึ่งลูกแล้วนี่เอาอีกลูกเลยนะครับนี่ขนมลักษณะขนมนี่ ชอบมากเลยนะครับลูกของผมนี่ชอบมากเลยนะครับเออกิน ดูว่ากิน เมื่อวานยังปวดท้องอยู่เลยนะครับวันนี้กินขนมแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวกลัวปวดท้อง นี่นะครับ นี่นะครับขนมนะครับ อ่านี่นะครับ ขนมนี้ ถ้าจะซื้อเอาไปฝากญาติ ฝากคนแก่ๆแบบนี้มันก็เหมาะนะครับ เอาซื้อซื้อเอาไปฝากเพื่อนฝูงถ้า ก็ก็ก็เหมาะมากนะครับ ถ้าได้เข้ามาเลก็ ก็จะเป็นสมควรซื้อไว้เป็นของฝากนะครับ นี่นะครับ ขนมนะครับขนมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมชอบชอบนะครับขนมนี้นะครับผมจะกินบ่อยๆนะครับ มันก็ไม่ค่อยแพงด้วยนะครับ ของมาเลบางอย่างก็ไม่ค่อยแพง เออ นี่ก็ข้าวโอ๊ตนะครับผมยังไม่รีวิววันนี้ เดี๋ยว อันนี้นี่ห่อของมันห่อใหญ่เหมือนกันนะครับ ข้าวโอ๊ต นี่นะครับเป็นสไตล์ขนมแบบขนมคุกกี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวรอบหน้านะครับขนมนี้นะครับ ตอนนี้พอดีลูกแกะกินซะก่อน เลยไม่รีวิวอ่านี่ แกะอีกสองครับเมื่อกี้สองแล้วนะครับสามกับนี่แล้วนะครับเมื่อวานยังปวดท้องนะครับนี่ กลัว กลัวจะท้องกลัวจะปวดท้องเหลวอีกนะครับนี่ โอ้ ถ้ากับขนมหวานนี่ชอบนี่ตัวนี้นี่คนนี้นี่ อ่า นี่นี่นี่แกะออกกินอีก อืม นี่นะครับ สำหรับคลิปผมก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ